มีตีน
จุ่มเลยครับ
นะ มีแต่ดอกกำลังงามเลยนะ
ดูนะ โอ้ โอ้ยงามครับ
ไม่ดีเลยดอกเลยจ้ะ
รุ่นนี้น่าเนาะ
นี่ งามเลย
เป็นเงาเลยครับคุณ
งามเลยจ้ะบ่าว ต้องถือตีแล้วมันคักเนาะ
อืม เนียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เงานี่ เฮ้ยคุณนะ
กำลัง
โอ้ยขา อันนี้แห้ง
หวานจ้วย เก่งหวานจ้วย โอ้ย
โอ้ย ขา หยักไง
โอ้ย อยู่ข้างหลังอีกหลายดอกเลยเปล่า
โอ้
จะรู้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพอกันกับบาลานสาวน้องเก้าครับ
พอกันนี้ก็พอกันเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบหกเนาะ
แมนครับ
ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ วันนี้เราจะคนกับพาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
แมน
พิกัดของเราอยู่ที่บ้านสังหอมนะจ๊ะในเขตตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ก็ไปไปตามเราบ้านเนาะวันนี้ว่าเขาสิหมายมาแล้วจ้ะเพราะว่า
แมนครับ มาเห็นยังครับ
แม่นมื้อเช้าขี่รถมามอไซค์น้ำกรนก็มาอย่างหน่อยๆนี่ยี่สิบคันเนาะเนาะ
<laughs> เพิ่นสิไปโซนไหนเนี่ยครับ
แม่นจ้ะ ก็ไปตามบางจ้าว่าวันนี้เราสองคนสิมามันแล้วเนาะ
แมนครับ
ไปจ้า
ไปกันเลยครับ
อืม บดดิน
เห็นบดินบ่ เห็นบดินครับ
วันนี้ฝนตกเนาะ
ตกแห้งอยู่เด้อ
มันมาเต็มตาหล่นตาได้หาได้คอนมาบานเด้อ ฝนนี่ตกแห้งขนาด มีสิทธิ์
เห็ด มีสิทธิ์เห็ดที่ออกต่อไปอยู่ด้วยนะ
แม่น
เพราะว่าฝนตกแห้ง
อยู่ภูสองตาดเฮ็ดก็ออกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าที่แรกเขาว่าสิขึ้นไปเนาะ
นี่ครับ
ไปมาเลย เปลี่ยนใจมานำเบิ่งเฮ็ดบดดินก่อนจ้ะ โอ้ยเป็นเหงาอยู่เบาคนเป็นเหงา
นี่เนาะ
เอาละเป็นเหงาเดี๋ยวอันนี้ก่อนก็ได้ว่าพี่พี่
ต้องคอยส่องเด้อกับเห็ดบดินนี่
แม่น พี่น้องเขาก็มาหลายเนาะ
หลายครับ
มันสุขุสุคนเด้อจ้ะ
อืมไป
เราจะขึ้นสองตาดพ่อก็แม่เพิ่น ขึ้นไปหิยามเนาะ
นี่ครับ
เพิ่นก็บอกอยู่ดอกจ้ะว่าสิไปอยู่ ก็เบิ่ง เห็นคลิปพี่น้องบางช่องเพิ่นก็ยังดอกบานโพดเนาะ จูมบานแต่ว่าแม่เฮาเพิ่นก็ได้งามอยู่ แต่ว่าสนองคือจะเก็บเห็ดบดดิน อืม ดอกน้อยเขาก็บ่ได้เอาเบิดเด้จ้ะ เอาแต่ดอกได้เพิ่นสิขายาวๆ ดอกน้อยๆเพิ่นเอาไว้ก่อน พี่ ถือฝนนี่แห้งสีเดียวกันเลยก็ใบไม้แห้ง
นี่หากระบอกนี้
อยากกินบาลานเนี่ยอยู่ข้างทางนี่ว่ะ โอ้ยังหลายเลย
นี่ นี่แม่นมัดกัน
ยังอยู่ดอกใหญ่ก็เอาเอาไว้มื้ออื่น
นะขาเป็นยาวอยู่ ดอกนึงไตนึง ดอกนึง เหงาไหม
เป็น
ดอก ดอกสีคือใบตองแห้ง นี่เนาะ
เนี่ย มึงกล่องด้วย มึงเก็บดอกหนึ่งกล่องไว้ทางหนึ่งด้วย โอ้ยเก็บหมดเลย ดอกเป็นไงพี่ เอา
นับไปเจ้า
เอาเอาเอา
ถือพ้นเป็นยังไงเร็วแล้วบัด มันซัดขึ้นมันอยากไปตองเลยที่บัด โอ้
มีเตียง
ยจุ่มเลยครับ
นะ มีแต่ดอกกำลังงามเลย
ดูนะ โอ้ โอ้ยงามครับ
พอดีเลยดอกเพิ่นจ้ะ
โอ้ รุ่นนี้น่าเนาะ
นี่พอดีเก็บพอดีกินเลย
นี่ครับ งามเลย แกงกระแสบพัดกระแสบ
นี่พัดมันหอยก็แซ่บจ้ะ
แสบเบิดคู่เมนูครับ
ตุ่มเท่ามาแห้งแซ่บเลย
นี่ครับยำกึบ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 
บ้านเอาไปแกงกินอยู่บ้านเนาะ แบบแซ่บเลย
นี่ครับ ฝนตกมาแบบนี้ก็มีสิทธิ์หลุนไปเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แดงขาลายครับดอกแดงเขาเนาะ
แม่นจ้ะ อืม ถึงแล้ว ข้าวรอป่ะ พี่ดอกนึงพี่ กำลังเข้ามา มาแล้วเหรอจ้า โอ้ยว่าไปเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสู้ดิพี่พี่พี่
เก็บเห็ดนะ
พี่พี่พี่
แดงครับ แดงขาลาย
โอ้โห
ครับผม
โอ้โห
ไล่สดพร้อม
โอ้โหโอ้โหครับ
อุ้ยแต่ละโมมัน
นะ โอ้ย หาบังหาบังงูอยู่น้ำนี่ละ
บ่เห็นแล้วขา
โอ้ ย
อันนี้แห้ง
หวานจ้วย เก่งหวานจ้วย โอ้ย
อืม
โอเค
ขา ที่หาดอกนี่อ๋ออิ่มเลยนี่
โอเคเนาะ
ดอกแห้งครับ
แต่เฮ็ดบุดีน้ำจะกำหน่อยนึงเนาะ
นี่ครับ
พอดี อืม
เป็นเหงาเลยครับคุณ
ไม่จะเบา
อืม
ต้องทีที่มันกักเนาะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อื
อุ้ย
ม
พูดนะ
น่ะ อุ้ย
นี่
งามครับ
เงานี่กับเฮ็ดผึ่งแดงข้างล่างยังไงนี่พอดี
ถ้วยหนึ่ง
โอ้สองตาใหญ่
เงานี่ อุ้ยเลย
กำลังเนาะ เอาเลยดินี่
ตั้งเอาเลย ตั้งเริ่ม งัดเบิดสุด
โอ้ย
แต่เป็นเป็นใหญ่แห้งเนาะ
อืม
อุ้ย
ไม่ตองมันหลายเนาะ
โอ้ยกำลังโอ้ยเอาไว้ซะขนมตัวนั้น
ทำไมเนี่ย อืม เอาดี มาอยู่ผิดทาง
มีค้าง
ต้อง
อย่างสมัยเดินเหยียบ ของเหยียบ
อันนี้ทางทางลง ทางทางพระพุทธเรียกเรียกเรียก
เฮ้ย
เพื่อสิหอด
มันออกกระคับมันยังสิขึ้น ขึ้นมันต้องขึ้น ไปนอนหา ยามมื้อเช้าลงมาเลย
แม่นอยู่ผู้เพิ่นนอน
อืม
เพิ่นก็
เอาอูเอาเปไปพร้อม
ดอก
ผีไปใช่ไหม อุ้ยเนี่ยมาอยากครับ
สีดอกมันคือใบตองนี่
โอ้ยหัวรุด โอ้ย
แดงขาลายครับโอ้กล่องหมัวเต้
เงินแห้งถือฝน
โอ้ยขา ยัง
หมดกัดคอ
หลังโผเนาะ
โอเค
ตั้งแต่ตอนนี้
โอ้ข้ากระโหลกนี่นั่น
รอบนี้นะฝน
รอบนี้ฝนนี่นะ
มันตกมาใส่ละ ว่าเอาแห้งนี่ช่วงมันอบเอาแห้ง โอ้ดอกงามดีแห้ง
นอนเสียเลย
ดอกแห้งเนาะ
ดอกอ้วนๆขาตันๆสิ จะพอเก็บ
แต่เห็น
โอ้ยดอกไม้ขึ้นมานำ
โอ้ดอกไม้ ดึงเอาเทียดอก เออเดี๋ยวเก็บดองก่อน เออ
อืม
มันเท่าสามดอกนี่ ผึ่งแดงขาลายครับอุ้ยขาเนี่ย
บู
ยาวนี่
ยังงามๆอยู่เนาะ
นี่ครับ นี่ดอกดอกเลย
ถือฝน
ไหนอยู่
ไปแกงได้จ้ะ ดอกนี้พี่ อ๋อ
อืมแล้วก็แล้วตัดเรื่องเขา
จังคักบ่ <laughs>
โอ้ย
โอ้ยโอ้
เห็นขึ้นมาได้ไปตองโอ้ดอกหน่อยก็มีแต่
โหกำลักเลย โอ้ยเพิ่นออกมาได้เต็มที่ได้นี่คันซุปเนี่ยนี่บ่มีเปอร์เซ็นต์
มี โอ้ยหยักไง
โอ้ย อยู่ข้างหลังอีกหลายดอกเลยเบา
โอ้
จะหลวงมาก
ตัดออกหลายแท้
เอ้ากับเพิ่นอันนี้น่ะ เอาทิมไว้นี่ละ
อืม
เฮ้ย
เอาอยู่บนดอกหน่อยพกไว้พี่น้อง
บ่บ่ไหวบ่ไหว บ่ไหวมายามมึงแน่
หลังตุปุกเลยโอ้
อืม
พกไว้ที่ดอก ดอกหน่อยพี่
สี่แล้วเนาะ
อืม
ห้า
ดอก
โห ให้ราคาค่ะหกบาทเฮ้ยอยู่เดือดสิโอ้ย
โอ้ยเหงาคาบแล้วใหญ่
พี่
ขึ้นมาได้
เจ็ดดอกโอ้ยหาทางน้องหัวเลย
โอ้ยปุ่นนะ
พูดนะ
ขาใหญ่
ใช่ปะถ้าต้องว่ามันดอกหนึ่ง
นี่จะดอกหน่อยกัน
บ่บ่เห็นอยู่ดอกหนึ่งเสียหามันก่อน
แดงที่ครับ แดงที่ครับ ลงเหลืออยู่ ดอกนึงครับ แดงที่สีออกไม้พอดแทน ดอกงามๆครับ สาวหนุ่มก็ย่างไปคนละทางเลยครับ ลานงูกลับมาเอารถ สี่ดอกเป็นงามงาม นะ แต่ดอกสมบูรณ์เลยครับ ไปจังไปสาวหนุ่มตัดขาครับ ติวครับ
ตกไว้เพิ่นขึ้นนี่ซ้ำนี่
ใช่มันละ นี่พอ
เอาอยู่
เอา
โอ้ย
เห็ดเพิ่งก็หน่อย
เอาเลยเนาะ
นี่ ดูด
ดูเดี๋ยวมันแตกแต่เขาได้นี่มันมะม่วงมันถือเขาเจ้าเยี่ยม โอ้ยแกงหอมแกงหวานได้จ้ะ ที่เป็นขาวหน่อยเนาะ
นี่ครับ
เอาอยู่บ่
เอาจ้าตัวคนเหยียบ เอาเอาไว้จ้ะ นี่
ดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันไปเนาะ
โอ้ยงาม
พี่น้องเพิ่นเคลียร์ไว้
พี่น้องเพิ่น เพิ่นไปตองออกเนาะ
โอ้ยมันเห็ดบดอยู่บ่นี่
เห็ดบดดินคักเนี้ยเลย
มาโพดแท้
ขายาวอดลาด
อืม ยังเหลือยังเหลือ งามดีเลย หมอ ดอกนี้มาเอาเนาะ
อ๋อ
โอ้ย อ๋อ
นี่เหงาดิ นี่ค่อยๆค่อยๆมันจะขาด
เอาเงิน
มันนั่งออก
เอาขึ้นหน่อยเถอะขึ้นหน่อย
มาแล้ว
โอ้ยขาเรา โอ้ โห
อื
ถึงไงเลย
มกิน
โอ้ย
เอาดิเดียว อืม นี่ครับ ยืดถูก งามแห้ง
เอาสอง เอาเลยเลย เนาะ พี่น้องก็ไล่กันเนาะ เห็ดบดดินออกไหม
นี่ครับ
ถ้าก็อยาก
เฮ้ยกิน เงาเป็นกอเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยงาม
อันนี้ต้องสวยเนาะ
สุดยอดแห้ง
โอ้ย
โอ้ย
ดอกใหญ่
ที่ตองเพิ่นหนาเนาะ
นี่
เนี่ยหายากเนี่ยครับ อ๋อ งามเลยครับ
โอ้ยังดังอุด
ยังคือวุฒ
ๆเนาะขาอ่อน อะไรก็ได้ โอ้หัวหน่อย
เพิ่งเข้าหน่อย
ไม่ต้องเติมเลย
ก็นั่ง แต่ไปต่อกันนะ
หลุดออกมาเบิด
เป็นสัตว์เนี่ย เห็นแต่ปลาย
โอ้ เนี่ย
นี่
โอ้ยเป็นรุดเบิดเลย
พี่น้องเขาเหยียบไปไปแล้ว
นี่แล้วก็ หลายคนมาเนาะ
อืม เนี่ยโอ้ยมันขึ้นเนาะ
วันนี้ มันทาคนขืนเนาะ ดอกโอ้ยถือได้ขาดตะกำ เป๊ะเป๊ะค่ะเป๊ะเนี่ย
เอ๊ะ แถวนี้เป็นเงาดีเนาะ
แม่นเป็นเงาเลยกระดอกใหญ่เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าของบดสิบ่ได้ใหญ่เด้
เพราะว่าใบใหม่เพิ่นหลายเนาะ
แม่น
พี่น้องเพิ่นก็บ่เห็นคือว่า
ย่างไปย่างมาก็เนี่ยบ่เห็นเลย
ข้าวคือกันบ่เห็นกระเทีย
เหยียบไปเรื่อยนะ
มันคือหลักนี่จริงๆโอ้ยหลายแล้ว โอ้ย เป็นไงวะเนี่ย ไม่ตอนติดหัวเนาะสมพ่อพี่น้องเพิ่น
อืม
เขี่ยเด้อ
ถ้าบ่ เคลียร์บ่โผล่ขึ้นก็บ่เห็น
ก็บ่เห็น แต่เพิ่นบ่เคลียร์เนาะ
แม่น
เพิ่นก็บ่เห็นแต่ว่าคันเคลียร์
เคลียร์ก็ดอกน้อยนะ
ดอกน้อยลมขึ้นได้
ครับได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ เบิ่งผลงานของเรามานี้ครับ
นี่
ประมาณเต็มกระตาให้เก่าครับ
มันนี่ประมาณเต็มตาคือเก่าจ้ะ หลักๆเข้ามันนี่เป็นเห็ดบดดินเนาะ
มันนี้ แมนครับ ก็เป็นเห็ดเผิง
แล้วก็เป็นผึ่งแดงขาลายนะจ๊ะ
แดงขาลายน้ำแน่ครับ
แดงขาลายนี้ดอกใหญ่ดอกอ้วนเนาะ
นี่ครับก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
เห็ดบดดินเฮากะพอเป็นกอเป็นเงาดีอยู่จ้ะ ถ้าพี่น้องเฮากะลายทำมันนี้เนาะ
นี่
พอเห็ดบดออกใหม่เพื่อได้กะอยากกินเนาะ
นี่ครับ
ครับมากกับพอได้อยู่ได้กินน้องน้องบ่าวเนาะต้องแต่ว่าต้องขยันแฮงเด้อจ้ะ
ขยันหาขยันใหญ่มองไปเรื่อยๆครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกหลายเนาะแล้วก็บ่ได้ออกทั่วป่าจังซี่เนาะจ้ะ
มันก็ บ่ได้ออกทั่วครับ
แม่นพี่น้องเฮาก็หลายๆท่าน อยากมาหาเห็ดกับบาลานสนงเนาะ
แม่น
คันรถใหญ่นี่บ่สามารถมาได้เด้อจ้ะมาได้อยู่แต่ว่าย่างไกลแฮงเนาะ อีกอย่างหนึงบาลานสนงนี่ขี่รถ
ยัง
ไป
ก็หาไปเรื่อยๆครับก็คือจอดหาไปเรื่อยมองไหนเป็นตาหาก็คือจอดแว่เบิ่ง
เรื่อยๆเนาะ แม่น แม่นจ้ะ
ครับบ่ล้านก็บ่ฮู้จักหม่องจักไม้ปานใดก็ครับแต่ว่าก็อาศัย สาวหาไปเรื่อยครับหม่องไหนเป็นตาออกก็คือจอดเลาะเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ถ้าบ่มีเขาก็ไปหม่องใหม่ครับ
แม่นจ้ะเพราะว่า เฮาเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
ก็หาจนได้งานพุ่นละจ้ะ
ครับ
พี่น้องเฮาอยากมาก็คือต้องมีมอเตอร์ไซค์เนาะมอเตอร์ไซค์ขี่รถไปทุกซอกทุกซอยแต่ว่า
นี่ครับ
คันสิให้เฮา พาไปนั่นกะมันบ่สะดวกในการทำงานเนาะเฮาเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องกะมากะหานำแถวเห็นรถพี่น้องเพิ่นจอดได้หลายเนาะ
แม่นครับ
ลงแวะลงหาไปจ้ะถ้าพี่น้องทางไกลเนาะเพิ่นอยากมาต่างจังหวัดจังซี่เนาะจ้ะเพิ่นอยากมานำเนาะ
แม่น
นี่ เพิ่นเฮาก็มาสุดยอดที่เก่าเนาะบ่าวเนาะ
มาครับ
มางามๆเลยจ้ะแม่นจ้ะ
เต็มกระตาเลยครับ เรื่องหลักเนี่ยเห็ดเห็ดบดดินนะครับสุดยอดเลยความแซ่บ
แม่นจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ
จ้าบ่าวราญ Channel ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า